เอาให้แม่ปลาไปช่วยถือเร็ว อันนี้ชอบมากเลย สวยมากอ่ะ ไม่มีเสียงอย่างนี้แต่ก็อยากจะกรี๊ดนะ
เป็นเป็นรูปอะไร ที่ครับน้องอายาอธิบาย
คือจริงๆแล้วนะคะเรื่องเอ่อภาพนี้จะมาจากละครเรื่องรอยรักหักเหน็บตะวันรอยฝันตะวันเดือดค่ะแต่ว่า
สำหรับรายที่ได้รับ
เอ่อ
หยกหยกในขณะนี้ก็คือธนาคารกรุงไทย
ไม่มีในละครนะคะ มีเป็นเป็นฉากเบื้องหลังค่ะที่แบบว่าพี่ณเดชน์ให้กำลังใจเพราะฉะนั้นเป็นเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะ
สาขาในจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่จิตศรัทธาบริจาคร่วมทอด
จริงๆแล้วคือทำเพื่อจะให้ประมูลงานนี้นะน้องยาย่านะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลกด้วยใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะชิ้นเดียวในโลกค่ะ
นอกจาก นอกจากเอารูปนี้ไปแล้วไปก๊อปปี้วาดต่อแล้วยังจะมีชิ้นที่สองชิ้นที่สามแต่ชิ้นตอนนี้ยังมีอยู่ชิ้นเดียว สตาร์ทเท่าไหร่ดีครับแม่
กรแต้สิริ
แม่สตาร์ทเลยนะ
น้องน้องหมื่นหนึ่งค่ะ
เวชและครอบครัว
หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาท
แม่ปลาบอกว่าสตาร์ทหนึ่งหมื่นบาท
หนูขอได้ไหมคะ หนูขอเริ่มได้ไหมคะ
อ้าว
หนูขอหนูขอหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขอท่านทั้งหลายได้โปรด
หมื่นบาทค่ะ
ไอ้น้องยาย่าประมูลเองค่ะหนึ่งหมื่นบาท
อนุโมทนาสาธุ
ชอบชอบมากเลยค่ะ
อยากได้พี่เอ
ขณะนี้เวลา
คือน้องณเดชน์เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะนะพี่จะพูดแทนเขาแล้วกันอยากได้พี่
ห้าสิบ
พี่ขอประมูลต่อหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ณเดชน์จ่ายตังค์ด้วยนะไม่ใช่พี่พูดเรื่องณเดชน์ไม่จ่ายตังค์นะ
ถ้าตามกำหนดเดิมที่จะทอด
อ่ะเซ้งเซ้งอย่าเพิ่งพูดอะไรบ้างกำลังประมูลรูปนี้อยู่เซ้งหยุดก่อน
ครับผม หนึ่งหมื่น มาอีกสองรายการนะครับ
สวยมาก
อ่า พี่เอในร่างพี่ณเดชน์นะคะไอพี่ณเดชน์ในร่างพี่เอหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะน้องยาย่าในร่างน้องยาย่าหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
สามรายการ ขออนุญาตอ่าน
อ้าวน้องยาย่าขา
ล่าสุดสามรายการนะครับ
ค่ะพี่เจ้า
ค่ากัน
รายการที่หนึ่ง
บาทนะคะ
ค่ากันเอง
ที่มาล่าสุด
บริษัทประมูลกันเองแล้วก็สองหมื่น
โกวิท ดุลยะโสภาพันธ์
สองหมื่นค่ะ
อ้าวสองหมื่น
บริจาคสามแสนสี่หมื่น
นะคะได้ได้เลย อ่าลูกสองหมื่นนะคะสองหมื่นค่ะ
พันหกร้อยบาท สามแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยบาท
อ่าได้
รายการที่สองที่มาล่าสุด
สองหมื่นค่ะน้องณเดชน์
อ่าเอาละครับตอนตอนนี้ก็สองหมื่นนะครับผมครั้งที่หนึ่งนะจากพี่เจ้านะครับผม
ต่อไปรายการครอบครัวที่
พี่เอบอกว่า
พี่ พี่ณเดชน์สิตอนนี้พี่เอพี่เอสิงร่างพี่ณเดชน์อยู่
ร้าน
พี่เอสิง
เขาประมูลกันอยู่สองคนนะครับ
บริจาค
เอาเลยครับพวกเราเชียร์มาสองคนนี้
ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนา
<laughs> เล่นกันเองเล่นกันเอง
ตอนนี้พี่ณเดชน์แอบบอกว่าขอสองหมื่นสองค่ะ
เอาละพวกเราเชียร์นะครับว่าใครจะได้สองท่านนี้
ผมขอสามหมื่นครับ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะมามีเอาเงินมาแค่ไหนคะ สู้ได้ไหม
สามหมื่น
พี่เอคะพี่เอสามหมื่น
สามหมื่นครั้งที่หนึ่งครับ
สามหมื่นตรงโน้นนะคะสามหมื่นใครสามหมื่นแล้วนะครับ
นี่
โกรธมาก
สามหมื่นบาทครั้งที่สองครับ
ขอได้โปรดทราบนะครับ
สามหมื่นสอง
และ
สามัคคีที่ทอด
สามหมื่นสอง
ประจำทุกปีรวมทั้งปีนี้ด้วย
สามหมื่นห้าครับ
วัตถุประสงค์หลักวัตถุประสงค์อันสำคัญในการที่จะรวบรวมทุนทรัพย์ก็คือ เพื่อ
สามหมื่นห้า
ปูชนียสถานสำคัญในทางพระพุทธศาสนาคือพระมหาเจดีย์
สามหมื่นหก แม่บอกสามหมื่นหก
พี่พี่จะเอาสู้เราสาม
ที่วัดป่ามัชฌิมวาสนี้
อ่ะ สามหมื่นหกครั้งที่หนึ่งครับ
สามหมื่นหกเอาไหมเท่าไหร่
สามสิบห้าไร่ วัตถุประสงค์เพื่อประดิษฐาน
สามหมื่นเจ็ด
สารีริกธาตุ
สามหมื่นเจ็ดนะครับผมราชบุรีครับ
คุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสัง
สามหมื่นเจ็ดนะคะ
สามหมื่นแปดครับผม
ปรินายก
ไปสามหมื่นแปด
โดย
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าผมมี limit นะครับใครอยากต่อให้ผมต่อเนี่ยไม่ได้นะฮะ
พระสังฆราช
ผมมี limit ของผมนะครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
อ่ะสามหมื่น หกครับผมบอกสามหมื่นเจ็ดเนี่ยเมื่อกี้
พอปริมาท่านก็มาปรารภที่จะบรรจุ
แปด
สามหมื่นแปด
พระสารีริกธาตุไว้ในพระเจดีย์
สามหมื่นแปดครั้งที่หนึ่งครับ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครึ่งไป
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
แล้วเรา ครึ่งไปไว้ที่บ้านตัวเอง
ปีมาจนกระทั่งบัดนี้
สามหมื่นแปดครั้งที่สองครับ
นาปูชนียสถานอันสำคัญในทางพุทธศาสนา
และสามหมื่นแปดครั้งที่สามครับ
พวกเรา มาปฏิบัตินี้ได้มาที่กราบไหว้สักการะบูชาเพื่อ
สามหมื่นแปดค่ะ
มากราบราชการหลวงพ่อที่วัด
แม่แก้วครับถ่ายรูป
ป่ามัชฌิมวาสนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆกับผู้ใจบุญของเราหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะครับ
บรม
แล้วก็แม่แก้วสุดารัตน์ด้วยค่ะเพราะแม่แก้วเป็นคนจ่ายตังค์
ด้วยนะครับแม่แก้วสุดารัตน์ของเราด้วยนะครับแม่ลูกคู่นี้ประมูลทำบุญในราคา
บัว
สามหมื่นแปดพัน บาทเสียงส่วนหนึ่ง
คือคือตอนนี้ณเดชน์บอกว่ายาย่าช่วยเซ็นให้หน่อยยาย่าก็งงเอ๊ะทำไมต้องเซ็นเนี่ย
ขอโทษนะครับ ท่านเป็นตำแหน่งเดียว
ภาคหมดนะครับ
เจ้าวาดเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้เข้าไป
คุณสมเด็จมีเยอะแยะนะครับไม่ห่วง
ทำบุญกันในบริเวณวัดแล้วนะครับ ไปทอดกฐินกันนะครับ ใกล้ถึงเวลาเต็มที่
ที่สำคัญสำคัญที่พอจะนึกออกในขณะนี้ก็คือตำแหน่งสูงสุดท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
มีอะไรอีกพี่เส
และเป็นคณะ
ตอนนี้นะครับบุญเราโอ้โหอยู่บนเวทีนี้ได้หลายแสนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
สูงสุดในทางคณะสงฆ์ของท่าน
แม่ขา พี่ก็มาจากชลบุรีค่ะพี่ก็โอนเงินเข้ากฐินไม่ทันค่ะแม่
กิจการคณะสงฆ์ ก็คือกรรมการมหาเถรสมาคม ถ้าจะเปรียบกับทางโลกให้ท่านเข้าใจได้ง่ายๆก็คือทางโลกของเรามีคณะรัฐมนตรี
ดูอะไรนะคะ ณเดชน์ขา
มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะ
อ่ะ
บริหารกิจการ
รูปสุดท้ายครับ
ถัดมาครับผม
ตอนนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เรา